สวัสดีค่ะ ก็ขอเชิญเพื่อนๆนะคะ มากินด้วยกันเลย เพราะว่าตัวใหญ่มากนี่ค่ะ <laughs> น่ากินจังเลยค่ะ แล้วก็ทำไอ้นี่ด้วยค่ะ เป็นเหมือนกุ้งแช่น้ำปลา อยากกิน ขอปลาหมึกแล้วกันนะคะ ชิ้นแรก เอาชิ้นนี้ดีกว่าชิ้นใหญ่ นี่กินสัก ชิ้นหนึ่งนี่ก็อิ่มเลยนะ ชิ้นมันใหญ่มากนะคะ อุ๊ย ไม่เหมือนในตัวเก่าตัวเก่าเล็กค่ะ อืม เหมือนกินงูเลยอะค่ะ ดูสิคะ โอ้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรากินได้ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะคะ อืม เผ็ดค่ะ ตัดดีกว่า อืม อืม เนื้อนุ่มมาก นี่ค่ะ อืม อืม กลิ่นหอมค่ะกลิ่นมัน กลิ่นปลาหมึกอะค่ะมันจะหอมแล้วก็ เราต้ม นานใช่ไหมคะสี่สิบนาทีเกือบห้าสิบนาทีอะไรเงี้ยเนื้อมันก็นิ่มอืม อืม นี่ค่ะเนื้อมัน <laughs> ขาวๆ อืม สุดยอด อืม กุ้งค่ะ รู้สึกว่าจะใส่เกลือเยอะไป ออกแนวเค็มๆ เป็นแบบว่าสูตรง่ายๆนะคะ ทำไม่ยาก แต่ว่าอร่อย หอมกระเทียมมากเลยค่ะ วันนี้น้ำมาลงตอนบ่ายสามโมงกว่านะคะ ตอนแรกว่าจะไปที่ทะเล แต่ว่าวันนี้อากาศรู้สึกหนาว แดดไม่มีเลยค่ะ ทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ เลยไม่ไปเลยค่ะ <laughs> มาต้มปลาหมึกกินเลย ชิ้นใหญ่จริงๆค่ะ อืม นี่ชิ้นนึงนี่อิ่มเลยนะเนี่ย โอ้ย อืม ทำกุ้งอร่อยอ่ะ งงตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ทำอร่อย ว้าว เนื้อมันยุ่ยออกมาเลยค่ะ โอ้ยอร่อยจริงๆค่ะ กินไม่เบื่อ <coughs> เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ วันเกิดแฟนใช่ไหมคะ จะมีปลาหมึกเนี่ยค่ะสี่ตัว แบบนี้เลย จะทำเป็นแบบว่าบาร์บีคิวกันนะคะข้างนอก กินกับเพื่อนๆกินกับพ่อแม่เขาด้วยนะคะ อร่อยค่ะ ขอกุ้งอีกสักตัว เมนูกุ้งเนี่ยส่วนใหญ่แม่แฟนเขาจะทำให้กินนะคะตัวเองก็ไม่ค่อยได้ทำกินหรอกค่ะ อ้าย อร่อย อุ้ย เดี๋ยวขอกินกุ้งแช่น้ำปลาของเรากุ้งสด อีกสักหนึ่งตัว อุ้ยเสียงลมน่ากลัวมากเลยค่ะ อุ้ย โอ้ยน้ำจิ้มอร่อยค่ะ อ้าย อืม อ้าย ฉันจะอิ่มเลยนะคะเนี่ยไอ้ปลาหมึก หนวดเดียวเอง จะกินอีกสักหนวดก็กินไม่หมดแน่เลยค่ะเดี๋ยวขอสัก ครึ่งหนวดมาแล้วกัน กินกุ้งไปสี่ตัว โอ้ยเยอะ อิ่ม อืม โอ้ย ชอบมากเลยค่ะเมนูปลาหมึก กินไม่เบื่อจริงๆ ไม่ไหวแล้วค่ะ อิ่มมาก เผ็ดด้วย เป็นไวน์แอปเปิลนะคะ อ่อนๆสำหรับผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยว ลากันไปเลยนะคะ คลิปนี้กินปลาหมึก แล้วก็กินกุ้ง ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ